สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังช้อปปิ้งอยู่ที่บิ๊กซีนะคะ วันนี้โบนัสมากับคุณแม่นะคะ ก็กำลังจะมาช้อปปิ้งซื้อของไปทำอะไรกินกัน แม่วันนี้จะทำอะไรกินคะ
ทำอะไร ซื้อผักไปก่อนกันแล้วกัน จะทำอะไรเดี๋ยวก่อน ซื้อหัวหอม ซื้อหัวกระเทียมไม่มี
อืม ก็ ก็วันนี้โบนัสจะมาบอกรักแม่ผ่านแคมเปญของโรงแรมฮิลตันพัทยานะคะ ก็ โบนัสก็รักแม่ที่สุดนะคะ ก็ภูมิใจมากเลยที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่นะคะ ก็รักแม่ทุกวันไม่มีวันไหนน้อยลงเลย ก็ วันนั้นก็อยากให้ ของขวัญกับแม่ปีนี้เป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดนะคะ ก็ต้องขอความร่วมมือของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ช่วยกันกดไลค์ ให้เยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ